สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้เราจะมาดูปุ๋ยหมักพืชสดกันนะ หมักไว้หลายวันแล้วนะ เป็นกระถินนะ อินทรีย์ 100% เลยนะ มือใหม่ต้องดูนะครับ ใครที่ชอบปลูกผักนะ สูตรนี้สุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ สุดทึ่งกระถินสดมีไนโตรเจนสูงมาก ผักชอบมาก โทษนะ โอ้โห ราคาเยอะมากๆเลยเพื่อนๆ มือใหม่ต้องลองนะ นี่แหละผักจะชอบมากๆเลย แต่ช่วงนี้ผักเรา มันไม่ค่อยโตนะเพื่อนๆนี่นะ ดูสิ มีต้นนั้นน่ะ ผักกาดขาวยังเหลืออยู่แต่ว่าเขาก็แก่แล้วนะ เราก็ยังไม่กินเราก็เก็บไว้นะเพื่อนๆ ราขาวเยอะมากๆเลย เดี๋ยวดูนะว่ามันกินไปถึงไหน นี่ทำไว้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ นี่เพื่อนๆ วันที่2เดือน5 67นะ พอดีหลายวันนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยเพื่อนๆ ยุ่งอยู่กับงานแต่งนะเพื่อนๆนะ นี่โอ้โห ดูนะเพื่อนๆ นี่โอ้โห นี่มันกินไปถึงข้างล่างเลยนี่เห็นไหมเพื่อนๆ ขาวทั้งกระบะเลยนะ นี่แหละ ช่วงอย่างนี้แหละ ผักจะชอบมากๆเลยเนี่ยเอาไปโรยใส่ผักนะ ผักถ้าผักกำลังโตนะจะงามมากๆเลยดูนะเพื่อนๆ โอ้โห เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะ คนที่เริ่มปลูกผักนะ สูตรนี้นะสุดยอดมากๆเลยเพื่อนๆ อินทรีย์ 100% เลยนะ เราไม่มีเคมีนะเพื่อนๆนะ มีทั้งราเขียว คล้ายๆสีเขียวนะ อ๋อใบกระถินนี่ โอ้โห เดี๋ยวลองงัดดูนะ นี่เย็นตัวแล้วนะ โอ้โห นี่กินไปถึงข้างล่างเลยนี่แหละ มันเป็นโปรตีนของพืชนะเนี่ย เห็นราขาวๆไหม เดี๋ยวผมจะไปใส่ต้นไม้อื่นนะ จะงามมากๆเลยนะนี่ เดี๋ยวจะเก็บใส่กระสอบแล้วเพื่อว่าจะได้ กระบะนี้จะได้ทำอย่างอื่นต่อ โอ้โห นี่แหละสุดยอดมากๆเลยเพื่อนๆ กระถินนะกระถินหมักนะ ปุ๋ยหมักพืชสดนะใช้กระถิน รอบนี้ใช้กระถินกับ จำไม่ได้แล้วอาจจะมี อาจจะมีแกบดำบ้างนิดหน่อยนะแต่อย่างอื่นไม่ได้ลงเลยนะส่วนใหญ่จะกระถินล้วนๆนะเพื่อนๆ โอ้โหทั้งกระบะเลย นี่แหละ ความชื้นอย่าไปใส่เยอะนะถ้าความชื้นพอดีนะมันจะขาวแบบคือเขามีการหมักตัวเองอ่ะแล้วจะเกิดโปรตีนมีราขาวเนี่ยเป็นไนโตรเจนของผักนะเพื่อนๆ ทำคลิปไปเมื่อวันที่2 เดือน 3 67นะเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่โทษที วันที่2 เดือน 5 67นะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปค้นคลิปดูนะว่าวิธีทำเนี่ยทำยังไงนะ แล้วก็ กี่วันใช้ได้วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 10 เดือน 5วันนั้นวันที่2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 วันแล้วเพื่อนๆเนี่ยใช้ได้แล้วมีเพื่อนๆบางคนถามว่า กี่วันใช้ได้ คือ7 วันน่ะถ้าเขามีราขาวเราก็ เนี่ยสมมุติว่าตอนนี้7 วันนะเพื่อนๆเราก็หยิบบนๆเนี่ยไปใช้ก่อนนะถ้าข้างล่างมันยังไม่เป็นนะแต่เนี่ยตอนนี้ใช้ได้ทั้งกระบะเลยมันลงไปถึงข้างล่างนี่เพื่อนๆดูสิเห็นไหม นี่แหละถ้าเพื่อนๆทำได้แบบนี้นะ ไม่ว่าไปใส่อะไรก็งาม ผักก็จะงามมากๆเลยผักจะชอบมากเลย เราไม่ต้องไปซื้อเขานะเราทำเองแต่ส่วนใหญ่ที่นี่จะใช้กระถินนะเพื่อนๆกระถินสดแล้วมาสับนะคลิปก็ทำไปแล้วนะ ลองไปค้นคลิปดูนะเพื่อนๆแล้วสงสัยอะไรก็ถามมานะ จะตอบให้ ช่วงนี้ผักมันยังไม่โตเลยก็เลยไม่มีผักให้ดูเลยเพื่อนๆ เหมือนกับว่ามันร้อนจัดนะเพื่อนๆนะ ดูสิ ตายไปก็มีกำลังปลูกซ่อมอยู่ นี่ต้นมะนาวจวนจะได้ลงกระถางแล้วตอนมา2 กิ่งนะเพื่อนๆไปปลูกแล้ว1 กิ่ง นี่นะนี่หญ้าหวาน หวานมากๆเลยแบบหวานแบบ หวานจนขมเลยอ่ะไปชงกาแฟกินได้เลยไม่ต้องใช้น้ำตาลขาวนะ ก็ไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆ แล้ว เราค่อยพบกันคลิปต่อไปนะเพื่อนๆนะ คิดถึงเพื่อนๆทุก ผักนะครับ ถ้าเราอยู่กับที่เราก็จะไม่ได้ไปไหนนะฉะนั้นเพื่อนๆลองทำดูนะลองทำน้อยๆนะลองดูนะ มันจะมีความสุขกับการปลูกผักกินเองมากเลยผักอินทรีย์ 100% เราไม่ต้องไปซื้อเขานะ แล้วถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยก็ถามมาได้นะเพื่อนๆนะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ